นะตอนนี้เราเอาข้าวลงมามาตากนะครับ นะ โอ้ วันนี้นะครับวันนี้ รถเกี่ยวข้าวนะฮะมาถึงที่ของเราแล้วนะครับ เราจะมาเกี่ยวข้าวกันครับวันนี้นะครับ นะตอนนี้เราเอาข้าวลงมามาตากนะครับ นะ โอ้ ข้าวสวยมากนะครับโอ้ได้เยอะเลยครับตอนนี้นะครับ นั่นเลยครับ ว่าเกี่ยวข้าวแล้ววันนี้เขามาตากข้าวเลย
อยู่แล้วพี่เดี๋ยวมา
ถอดเกิบหลวงถอดเกิบ
ถอดเกิบกับมันดิ
เดี๋ยวก็ได้
เห็นซ้ายไหมเขาเนี่ยเขาอะ
อ๋อ อ๋อที่สูงด้วยกัน
หลังจากที่เมื่อวานเราเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับวันนี้นะฮะเราจะเอาข้าวมาตากนะครับ ข้าวส่วนนี้คือเราจะเก็บไว้กินเองนะครับ แต่ส่วนที่ขายเนี่ยเราขายไปแล้วนะครับ สรุปแล้วปีนี้ขายข้าวได้ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ต่อไปเราว่าเราจะไม่ทำข้าวแล้วเราจะไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ เพราะมัน มันไม่คุ้ม เราจะปลูกอย่างอื่นแทน ปลูกสิ่งที่เราสามารถกำหนดราคาเองได้
อ่ะละอ่ะเก็บไปหรอ แปลงหลอบ เจ็ดขี่ไปสวนกำบึด
ไปได้ค่าไปกับบายพวกเนี่ย
ใส่กระเป๋าไว้เนาะ